อาบน้ำ
แต่แต่ <laughs> กำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย โอ้แม่อาบน้ำให้อุ๋งอุ๋งอยู่นะ อ้ายเปียกไหมให้กระเด็นเข้ากล้อง อุ๋งอุ๋งร้อนมากนะครับ เลยต้องอาบน้ำ เกาเกาเกาหน่อยอาบน้ำอ่ะโหยถูหลัง ต้องถูหลังให้ ถูหลังให้หน่อย โอ้ย อุ๋งเป็นไรเนี่ย โอเคครับ <laughs> อาบน้ำอยู่นะครับอุ๋งอุ๋ง
ดูหลังให้หน่อย
เกาเกาเกาหลังอ่ะถูหลังให้หน่อยถูหลังให้หน่อย โอ้ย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 ถูหลังให้หน่อย <laughs> อาบน้ำนะครับ <laughs> ใกล้แล้วครับท้องแก่เต็มทีแล้ว อ้วน โอ้ย อาหันมาใส่กล้องหน่อยแล้วลูก อ่ะลูกหันใส่กล้องหน่อยแล้วลูก นี่ครับร้อนก็ต้องอาบน้ำให้นะครับ แป๊บแป๊บ อ่าใกล้คลอดแล้ว ประมาณสิบกว่าวันนะครับ โอ้ย สะบัด ถ่ายข้างหน้าหน่อย ถ่ายข้างหน้าหน่อยถ่ายข้างหน้าหน่อย เอ้ยยา เกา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 หน่อย เกาเกาเกาหน่อย โอ้โหตัวใกล้คลอดนะครับ อ่ะนอนนอนนอนลูกนอน นอนนอนนอน โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย สภาพนะครับ แอบนอนนอนนอนอ้วนอ้วนอ้วน อือหือ เย็นไหมลูกโอ้อาบน้ำแล้วเย็นดี โอ้อาบน้ำแล้วเย็นดีนะ ระวังหน่อย ระวังออก โอ้โห <laughs> ขึ้นอืด <laughs> ครับ ก็อาบน้ำเสร็จแล้วก็ เย็นดีนะครับ รอคลอดนะครับทีนี้ <laughs> ไอ้อ้วน ไปแล้วครับวันนี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ